สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแจ้งยินดีกับแจ๊สออกรถหรูป้ายแดงบอกคันนี้แหละน้ำพักน้ำแรงของจริงต้องขอแสดงความยินดีกับครอบครัวศิลปินตลกชื่อดังแจ๊สชวนชื่นหรือแจ๊สสปุกนิกปาปยองกุ๊กกุ๊กหลังจากที่เจ้าตัวทุ่มเททำงานหนักมาทั้งชีวิตกว่าจะประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้หาเลี้ยงครอบครัวดูแลคนรอบข้างเป็นอย่างดีมีบ้านมีรถอย่างที่ฝันจนเด็กๆรุ่นใหม่หลายคนยกให้เป็นไอดอลในการใช้ชีวิตล่าสุดหนุ่มแจ๊สก็ได้ฤกษ์งามยามดีถอยรถหรูสีดำคันงามเบนซ์ จี สี่ร้อย ดี ที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงมาเป็นรางวัลชีวิตให้กับตัวเองซึ่งทางภรรยาสาวแจงปุณณาสาก็ได้โพสต์ภาพเผยรถคันดังกล่าวลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว แอสไซแจงจิตพร้อมแนบแคปชั่นแสดงความยินดีกับสามีว่าฤกษ์งามยามดีขอบคุณพี่ม่อนนะคะดูแลดีมากจัดให้แจ่มๆจริงๆ แอส ไอ โอ เอส เค underscore motoring แอส ไอ โชคดีทะเบียนเริ่มรับงานแล้วนะคะแจ๊สคันนี้คือน้ำพักน้ำแรงจริงๆดีใจขณะที่คนบันเทิงแห่คอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกับรถหรูเบนซ์ จี สี่ร้อย ดี สนนราคาหลักสิบล้านอย่างไรก็ตามขอให้รถคันใหม่นั้นขับขี่ปลอดภัยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ